สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรถเข็นไฟฟ้า Cruisemate ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาตอบข้อสงสัยนะคะสำหรับลูกค้าหลายท่านนะคะที่ถามกันเข้ามาว่าระหว่างรถเข็นไฟฟ้าที่มีล้อหลังขนาดเล็กนะคะกับรถเข็นไฟฟ้าที่มีล้อหลังขนาดใหญ่นะคะ แบบไหนใช้งานดีกว่ากันนะคะ ทั้งสองแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นล้อหลังขนาดเล็กหรือว่าล้อหลังขนาดใหญ่นะคะสามารถใช้งานได้ดีทั้งคู่นะคะ ไปได้ทุกสภาพพื้นผิวนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นขรุขระพื้นเรียบนะคะ สนามหญ้า พื้นหินกรวดนะคะก็สามารถไปได้นะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะคะว่าเน้นใช้งานในลักษณะไหนนะคะสำหรับรุ่นที่มีล้อหลังขนาดเล็กนะคะก็ได้เรื่องของความคล่องตัวนะคะเวลาเข้าออกประตูบ้านประตูห้องน้ำนะคะเขาก็จะไปได้คล่องตัวกว่ารุ่นล้อหลังขนาดใหญ่นะคะรุ่นล้อหลังขนาดเล็กจะทำงานได้สองระบบก็คือไฟฟ้านะคะผู้ใช้งานบังคับเอง แล้วก็มีผู้ช่วยเข็นด้านหลังได้นะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการนะคะให้ผู้ใช้งานนะคะได้ออกกำลังแขนบ้างนะคะก็แนะนำเป็นรุ่นที่มีล้อหลังขนาดใหญ่นะคะซึ่งเขาจะทำงานได้สามระบบนะคะก็คือไฟฟ้าผู้ใช้งานบังคับเองได้นะคะ มีผู้ช่วยเข็นด้านหลังนะคะแล้วก็ผู้ใช้งานสามารถใช้มือหมุนล้อเองได้นะคะ ขนาดของล้อ มีผลต่อความเร็วของตัวรถเข็นหรือเปล่านะคะอันนี้ ขนาดของล้อนะคะไม่เกี่ยวกับความเร็วของตัวรถเข็นนะคะความเร็วของรถเข็นแต่ละรุ่นนะคะก็จะขึ้นอยู่กับกำลังมอเตอร์นะคะของรุ่นนั้นๆนะคะว่าแต่ละรุ่นจะมีกำลังมอเตอร์ที่ไม่เท่ากันนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจรถเข็นไฟฟ้านะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ